นวันนี้มอนจะมาสร้างบ้านต่อเติมตรงนี้กันเลยนะ มังกรต่อไปเยอะแหละทุกคนแต่ว่าไม่ได้กดอัด เดี๋ยวเราขอมาฆ่า monster ในบ้านหลังนี้ก่อนนะครับทุกคน คือเหมือนมันมีคนมาแกล้งอ่ะดูดิ monster เยอะมาก ทุกคนถ้ายิ่งฆ่ามันก็ยิ่งเป็นใช่ไหม เอาเป็นบ้านของอีตัวนี้ดีไหมทุกคน creeper มาได้ไง ซอมบี้มาได้ไงเนี่ยใครเสกมา โอ้เยอะมากทุกคน ก็เราแต่เราต้องฆ่าให้มันหมดนะ ว้ายทำไมมีเยอะจัง น้องสปามบาร์ โอเคเรียบร้อย จาก monster เยอะๆกลายเป็น monster ไม่แทบไม่มีเลย มามาสร้างบ้านของเรากันต่อดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา จะเป็นหอคอยนะ นี่ ต่อขึ้นมา โอ้ยทุกคนเราขอโทษเราลืมที จะลิ่มลอง ชิบ ชิบ เราว่าทำผิดแล้วแหละ ทำนี้แล้วกัน ได้เหมือนกันแหละ สรุปกลายเป็นหอคอยสังเกตการณ์ตอนไหนเนี่ย เชฟ คราวนี้จะทำเป็นแบบนี้บ้าง นี่เอาอันนี้ ผิดสี มันจะดูสวยคนละแบบ นี่ ชึบชึบ ข้างบนเนี่ยชึบชึบ คือเราต้องทำทุกครั้งนะทุกคนถ้าเป็นอย่างนี้ สามารถเอา สามารถ คัดลอกแบบเราไปทำได้นะทุกคนเราไม่ห่วงเลยเอาไปทำได้เลย แต่ ก่อนที่จะไปทำ ฝากกดไลค์และกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้มังกรด้วยนะ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดากันเชียว ชึบ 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 ชึบโอเคเรียบร้อย ชึบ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  ชึบ ชึบชึบชึบโอเคเรียบร้อยทุกคนบ้าน สวยงามมาก นี่เราต้องต่อเติมด้วยอย่างนี้มันถึงจะสวยเนี่ยเป็นไง เป็นไง คือจะพูดว่าเป็นไงทำไมทั้งที่เราก็เพิ่งทำครั้งแรก <laughs> เฮ้ยแต่ก็สวยใช้ได้แล้วเนี่ยทุกคนใช่ไหม มันจะเป็นหอคอยสังเกตการณ์ ได้เวลาติดกระจก อันนี้จะอยู่ในโหมดบ้านเรือนไทยนะครับทุกคน จะลิ้มลองบุษบา ทำมันได้ก่อน เราสะเราจะต่อบันไดไปถึงชั้นสามเลยนะ อืม มันเริ่มไม่ใช่ละ เพราะชั้นบนมันจะมีที่แคบเกินไปอ่ะ อืม ไม่ได้อ่ะทุกคน มันไม่ได้แล้วอ่ะ คือมันแบบมันไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออ คือทำไมมันเบี้ยวไปฝั่งนู้นล่ะ โอ้ โอ้ my god นี่ ก็จะได้ทรงน่าจะประมาณนี้แหละมั้ง มันก็ทำยากอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอลองทำอีกแบบนึง ก็คือการเอาบล็อกเลย ถ้าเอาบล็อกปุ๊บมันจะได้ไหมอะครับทุกคน ถ้าเป็นบล็อกก็จะประมาณนี้ โอเค ทุกคนตัดสินใจแล้วนะ เอาบล็อกนี่แหละ บล็อกก็สวย เออ บล็อกก็สวย นี่บล็อก อุ๊ย บล็อกได้เลยอะ คือบล็อกได้เลย นี่มันก็สวยเหมือนกันนะดูดิ สวยเลย แต่อันนี้ติดเลยมาหน่อยนะ แค่นอนได้ เออ เอาแค่นอนได้ ข้างนอกจะเป็นอะไรจะตกแต่งอะไรก็ได้ ตามใจชอบ ว้าลืมปักทอช ต้องปักทอชนะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นมันจะมี สิ่งแปลกปลอม ข้างบนจะทำเป็นอะไรดี ข้างบนจะเอาไว้เป็นที่เล่นเพลงแล้วกันทุกคน เนี่ยเป็นไงอย่างถึง แล้วก็ปุ่มตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็วาง อ่ะ ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ อ่ะ วางไม่ได้ งั้นก็ต้องเปลี่ยนอันละทุกคน ชึบ ชึบ ถ้าเอาเป็นปุ่ม ก็ไม่ได้อยู่ดี โอเค ข้างบนจะเป็นชั้น ธรรมดาละกัน ส่วนข้างล่างก็ เป็นได้อย่างเดียวแหละทุกคน หมายถึงตรงนี้นะ เอาตรงไหนดี ข้างล่างเอาเป็นชั้นอะไรดีอะทุกคน อุ๊ย เรายังไม่เคยทำห้อง enchant เลย ทำห้อง enchant ดีกว่า ตรงนี้แหละ เหมาะเจาะพอดีเป๊ะๆ ทำแค่อย่างนี้พอนะทุกคนให้แบบ ต้องเลิศหรูอลังการอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเรามีพื้นที่นิดเดียว ก็เป็นเก้าอี้เอาไปนั่ง จะทำชั้นวางของก่อน ชั้นวางของ โอเคเรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาอะไรดี เอาอาหารละกันเป็นที่แบบตากแห้งอะไรประมาณเนี้ย แอปเปิ้ล ปลา คุกกี้ นี่ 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 ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ นี่ นี่ อันนึง ขนมปังละกันชอบหิว ว้าวสวยมาก สามารถเป็นที่อาหารตากแห้งได้เลย ข้างล่างก็ต้องมีเป็นเตาผิง ว้าวดี ชิป โอเค บ้านหลังนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะทุกคนแป๊บนึง หอเราอืมมอลืม อ่าบ้านหลังนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ช่อง LovelyMung กันด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย